ช้างวาดยังไง ไปดูกันเลยครับ วาดภาพการ์ตูนง่ายๆ By ครูดิน เอาละครับ ช้างของเราก็พร้อมที่จะลงมาอยู่ในกระดานไม้แผ่นนี้แล้วนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมครับ วาดวงกลมเข้าไปก่อนครับ วงกลมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวาดวงรีลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย ต่อไปนะครับ เราจะทำขาซะก่อนนะครับ เดี๋ยวงวงไปทำทีหลังนะครับ อ่ะ ขาง่ายๆแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ วาดเนี่ยเป็นอย่างนี้ลงมาเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ซ้อนอยู่นะครับ เป็นขาฝั่งนู้นนะครับ อ่ะ ก็ทำเส้นนี้ อ่ะ เดี๋ยวทำเป็นหางนะครับ นี่ทำอย่างนี้เอาไว้นะครับ อ่า ต่อไปทำหูครับ หูก็ใหญ่ๆเลยนะครับ ช้างหูใหญ่ๆไปเลย นี่ อ่ะ ต่อไปเป็นงวงนะครับ งวงช้าง โค้งลงนะครับ โค้งตามวงกลมนี้มาเลยนะครับ โค้งลงแล้วก็นี่เลยครับ เฉียงออกมานะครับ เฉียงออกมาเสร็จแล้ว โค้งขึ้น แล้วก็โค้งไปทางนู้นครับ เห็นไหมครับ โค้งลง โค้งขึ้น แล้วก็โค้งไปทางนู้นนะครับ เนี่ย ทำเป็นเหมือน เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นซิกแซก เพื่อทำเป็นปลายของงวงช้างนะครับ แล้วก็โค้ง พยายามทำให้เป็นเส้นคู่ขนาน แต่ให้ความรู้สึกว่ากว้างขึ้นนะครับ ดูนะครับ กว้างขึ้นนะ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะครับ สำหรับ สำหรับเด็กๆ แต่ก็ลองทำ ลองฝึกกันดูนะครับ พอมาตรงนี้ก็จะเป็นปากนะครับ เป็นมุมปากไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นปากล่างนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ใส่ตาเข้าไป นี่ อ่ะ อ่ะ ใส่ตรงนี้อีกหน่อยนึง เป็นเล็บนะครับ เป็นเล็บ เป็นอุ้งเท้า เป็น เป็นเล็บของช้างนะครับ อ่ะ การร่างภาพของเราก็เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตัดเส้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่มี marker นะครับ ก็ใช้ดินสอกดเข้มๆนะครับ แล้วก็ลงสีได้เลยนะ นี่ อ่า ระบายสีดำลงไปที่ตาในเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ตัดเส้น โดยรวมครับ ก็ตัดตามเส้นไปเลยนะครับ หูช้างครับ นี่ ต่อไปก็นี่เป็นส่วนของหลังช้างนะครับ ยาวลงมาที่หางเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ต่อมานี่ครับ นี่ขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นขาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน นี่เลย เสร็จแล้วภาพช้างของเราเป็นยังไงครับ วาดยากกันไหมครับ ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ภาพนี้ก็ถ้าเกิดใครยังวาดไม่คล่องก็ฝึกบ่อยๆนะครับ วาดไม่ได้ก็ลบนะครับ ลบเสร็จแล้วก็ วาดใหม่ อ่า เสร็จไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็สามารถลงสีได้ตามจินตนาการแล้วนะครับ